ยินดีต้อนรับเข้าสู่การเรียนการสอนครั้งที่ สี่ นะ จากจำนวน เจ็ด ครั้ง ก็ใกล้ใกล้ถึงเวลาที่จะได้วิเคราะห์แล้วล่ะนะ ก็เห็นคราวที่แล้วก็ไปฟันธงกันในกลุ่มพอสมควร ดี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 แล้ว คือตอนแรกที่ผมไม่ให้ถามที่ยังไม่ให้มาวิเคราะห์เนี่ย เพราะว่ามันจะมันจะหลงประเด็นกัน อย่างคนที่ ไม่มีพื้นน่ะ ฐานยังไม่แน่นน่ะ พอเห็นเขาวิเคราะห์โน่นเนี่ยก็จะท้อ เฮ้ยเขาพูดอะไรเขาเก่งจังเนี่ย คือแบบมันฝ่อแล้วไง เห็นเห็นเขาเห็นเขาขึ้นชกกันแล้วเรายัง เอ บี ซี อะไรก็กลัวจะฝ่อก็เลยยังไม่ให้ถามแบบนั้น พอมาครั้งที่สี่ที่ห้าเนี่ยโอเค เต็มที่เลย เพราะว่าการถามเนี่ยมันจะมาจากฐานฐานเดียวกันก็คือ เกี่ยวกับเรื่องฐานเกี่ยวกับเรื่องเนินเรื่องเส้นเรื่องโครงสร้างต่างๆเนี่ยเราพอจะเริ่มเห็นละ เริ่มเป็นละ นะมันก็จะเป็นการปูพื้นปูฐาน คือการตอบการถามต่างๆมันก็จะมออ่าเขาเรียกว่า <coughs> มันจะพอมองเห็นที่มาที่ไปละสำหรับคนที่ ได้ได้ฐานมา <coughs> ที่ผมบอกว่าเป็นนักมวยก็คือฐานกายนะ กำลังขาได้ละกำลังแขนได้ละ รู้จักอ่า footwork ละ รู้จักตั้งการ์ดละรู้จัก หมัดหนักหมัดเบาละ คือถ้าเปรียบเทียบเหมือนกับ <coughs> ถ้าเรามองมาถึงเรื่องถนนหนทางมันก็จะเข้าข่ายเดียวกันคือ คือเหมือนกับคนถามทางผมอ่ะ ตอนนี้ผมอยู่ซอยจรัญเก้าสิบหกทับหนึ่ง อ่าใกล้ๆสะพานพระรามเจ็ด เขาบอกเขาอยู่บางนา ผมถามเขาว่ามามามาเขาบอกเขามาไม่ถูก ผมก็เลยถามเขาว่ารู้จักสะพาน อ่าสังฮีไหมเขาบอกไม่รู้จัก เอาไงดี สะพานพระรามเจ็ดล่ะ ไม่รู้จัก เอ๊ยยังไงดีแล้วในถนนจรัญสนิทวงศ์เนี่ยรู้จักตรงไหนบ้าง ไม่รู้จักเลยเอ๊ะตกลงเป็นคนไทยวะ <laughs> คือเนี่ยคือแต่ถ้าบอกว่าพอทีนี้ถ้าเรากลับมาปุ๊บบอกว่าโอเค ผมรู้จักสะพานพระปิ่นเกล้าอ่าโอเคนะใกล้แล้วนะผมจะชี้ว่าจากปิ่นเกล้าเนี่ย มา สะพาน อ่าสังฮีเนี่ย คือถ้าไปเลี้ยวซ้ายจากปิ่นเกล้าเนี่ยมันจะไปท่าพระรู้จักท่าพระใช่ไหมโอเคเข้าใจครับถ้าตรงไปมันจะไปพุทธมณฑล โอเคเข้าใจครับงั้นคุณไม่ต้องตรงไป <coughs> ไม่ต้องเลี้ยวซ้ายให้เลี้ยวขวามามันคือถนนจรัญสนิทวงศ์ มาถึงสี่แยกแรกมันจะเป็น อ่าสะพานสังฮีเลี้ยวขวาแต่ถ้าตรงมาเนี่ยมาสะพานพระรามเจ็ดเนี่ยมันจะมีบอกตำแหน่งกันได้ไงมันจะเห็นภาพจินตนาการตามได้แต่ถ้าอยู่ปุ๊บเนี่ยเหมือนกับครั้งแรกอ่ะ ชี้ตรงไหนทักตรงไหนก็ไม่รู้สักทีหนึ่งโอ้มันมันคุยกันยากมันคุยกันยากผมต้องบอกว่าฐานฐานแรกเนี่ยบทที่หนึ่ง สอง สามเนี่ยทุกคนต้องต้องได้ก่อน ก็คือเรื่อง นิ้วมือ เล็บมือ เนินในมือเส้นหลัก เส้นรองเนี่ย พอได้พวกนี้ปุ๊บเนี่ย หลังจากนั้นค่อยเชื่อมเอา เพราะตอนนี้มันจะเป็นเรื่องของการเชื่อมละเชื่อมที่ผมบอกอ่ะคือถ้าเป็นถนนเป็นสะพานเป็นอะไรเนี่ยมันจะมีตำแหน่งบอกกันได้ละ นะถ้าถนนมันดี มันก็ไปถึงเร็ว เนี่ยคือเส้นมันดีมันก็คือคุณภาพมันดีนั่นแหละ คำว่าดีคืออะไรก็อย่างที่เราคุยกันว่า สีสดใสเส้นไม่แตกเส้นคมชัด อย่างเงี้ย เส้นวาสนาจากไหนไปถึงไหนเรียกว่าเส้นวาสนาเส้นอาทิตย์จากไหนไปถึงไหนเรียกว่าเส้นอาทิตย์อย่างเงี้ยเราก็จะเข้าใจตำแหน่ง แล้วทีนี้น้ำหนักมันจะอยู่ที่ไหนถ้าสมมุติว่าเส้นวาสนาเกิดจากเนินหลักทรัพย์ ขึ้นมาถึงเนินเสาพูดแค่นี้เหมือนจะดี แต่ว่าโครงสร้างอะดีละ แต่ว่าถ้าเนินหลักทรัพย์ดีเนินเสาดีกลางมือไม่ลึกผิวในมือแจ่มใสเส้นคมชัดตลอดโอเคฟันธง <laughs> อันนี้สำเร็จดีแต่ก็ลำบากอยู่แต่ว่าสำเร็จอย่างเงี้ย แต่ถ้าอยู่เส้นวาสนามาจากเนินจันทร์เนินจันทร์ดีเนินในมือทั้งหมดดี เส้นคมชัดสดใสไปถึงเนินเสาเลยเนินเสาเต็มเส้นอาทิตย์เด่นเนินอื่นๆเรียบร้อยดี อยู่ในมือศิลมือกลวยด้วยมือสมบูรณ์นิ้วสมบูรณ์เล็บโอเค นี่ก็รวยรวยแล้วมั่นคงด้วยอย่างเงี้ยเห็นไหมมันมันก็จะตอบได้ชัดเจนละ อย่างเงี้ยแต่ถ้าผมพูดอย่างนี้แล้วคุณไม่มีฐานคุณก็ฟังแล้วก็อะไรวะเนินอะไร <laughs> ก็อะไรวะจะมีคำถามสงสัยอย่างนั้นแหละนะ โอเคตอนนี้ตอนนี้คือสงสัยน้อยกว่าละสงสัยน้อยน้อยลงละ เอาละทีนี้มาเริ่มต้นคราวที่แล้วเนี่ย <coughs> เราไป ค้างไอ้ที่เส้น อ่าตรงเนินพุธกับเส้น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 สมรสนะ บังเอิญว่า มาตรงกับวันวาเลนไทน์พอดี <laughs> ไม่ได้คิดไว้ก่อนนะบังเอิญพอดี <laughs> ก็ก็เอามา คุยกันเลยวันนี้ คราวคราวที่แล้วที่เราคุยกันมันจะมีเส้นหลักทั้งหมดเส้นชีวิต เส้นสมองเส้นใจ วาสนารู้แล้วอาทิตย์รู้แล้วเส้นคุ้มครองรู้แล้วเส้นมรดกเป็นยังไง รู้แล้วทีนี้ก็ เส้นพุธ เนินพุธแล้วก็ทีนี้ ตอนนี้เรามาอยู่ที่เรื่องเรื่องเส้นพุธนี่แหละ เรื่องคู่ เนินพุธ มาตรงกับ <coughs> ช่วงวันวาเลนไทน์พอดี ก็เอาเรื่องนี้มาเป็นเรื่องหลัก อ่าเรื่องนี้จะใช้เวลาเยอะเยอะที่สุด เพราะว่าคนถามเยอะที่สุดเหมือนกัน เพราะมันไปเกี่ยวข้องกับหลายหลายคนเกี่ยวข้องกับ คือความรักเนี่ยมันเป็นจุดเริ่มต้นระหว่างคนสองคนเข้ามาเกี่ยวข้องกัน ใคร มีลูกแล้วเอ่ย มีมีลูกแล้วหนึ่งคนสองคนก็แล้วแต่ อ่ะยกมือหน่อย ผู้หญิงผู้หญิงใครมีลูกละ อ่ะแต่งงานแล้วก็ได้ โอเค โอเค <laughs> ที่ที่ถามอย่างนี้อ่าประเด็นอยู่ตรงนี้คือ คือเรื่องคู่เนี่ยมันเป็นเรื่องสำคัญที่ว่าสำคัญก็คือว่ามันไปเกี่ยวข้องกับกับคนอื่นอีกเยอะแยะไปหมด คำว่าเยอะแยะก็คือในครอบครัวเราก็ส่วนหนึ่งพอไปแต่งงานปุ๊บเนี่ยมันก็ไปเกี่ยวข้องกับครอบครัวของผู้หญิงอีกอ่าของผู้หญิงผู้ชายก็แล้วแต่อีกส่วนหนึ่ง หลังจากนั้นก็พอมันก็จะมีลูก มีลูกเนี่ยก็คือมันก็จะไปเกี่ยวข้องเขาเรียกว่าในศักดิ์เป็นหลานเป็นอะไรเงี้ยมันก็จะเกี่ยวข้องกันค่อนข้างเยอะ พอดีผมให้ให้หลักไป เกี่ยวกับเรื่องเรื่องคู่อ่ะเขาบอกว่าชีวิตคู่ของคนเราเนี่ย มันจะมี จุดเริ่มก็คือถ้าถ้าดูจากลายมือเนี่ยมันจะมีตำแหน่งเส้นมาคอนเน็กกัน เส้นมาเชื่อม คือทุกคนพอพอพูดถึงเรื่องความรักเรื่องคู่เนี่ยก็จะมาดูแค่ตรงตำแหน่งเนินพุธตรงนี้ ซึ่งจริงๆไม่ใช่ไม่ใช่ ส่วนใหญ่เราก็จะมาเน้นโฟกัสที่ตรงตำแหน่งนี้เท่านั้นเองใช่ไหมที่เราเรียนที่เราอ่านหนังสือตำรับตำราที่ไหนแล้วแต่ จริงๆแล้วเกี่ยวกันเยอะเกี่ยวกันหลายส่วนนะ ตรงเนินศุกร์เนี่ยเนินครอบครัวนี่ก็เกี่ยว ตรงเนินอังคารนี่ก็เกี่ยว นะ ตรงเนินพุธนี่เกี่ยวโดยตรง ตรงเนินอาทิตย์เนี่ย ก็เกี่ยว อ่ะถามว่าเกี่ยวยังไงเอา เอาภาพของความเกี่ยวก่อนก็อย่างที่บอกว่าเนินศุกร์เนี่ยเกี่ยวกับเรื่องครอบครัวเขาเรียกว่าเนินครอบครัว จะสังเกตว่ามันจะมีตำแหน่งเส้นบุตรอยู่ตรงนี้ ที่ลากขึ้นมาตรงนี้ คนที่มีเนินเนินศุกร์ไม่สวย เนินศุกร์แคบ การมีบุตรก็จะยาก ชีวิตคู่ก็จะไม่ราบรื่น ถ้ายิ่งตรงตำแหน่งเนินศุกร์เนินพวกนี้มีตะแกรงสีช้ำๆด้วย อ่า บางคนก็เจ็บป่วยมีคู่ไม่ได้บางคนมีคู่แล้วก็มีเหตุของความเลิกลาหย่าร้างก็เพราะเรื่องของเกี่ยวกับเรื่องเพศเรื่องกับอารมณ์เกี่ยวกับเรื่องเพศพวกนี้ไม่สมบูรณ์ ในขณะเดียวกันตรงนี้มันก็จะไปยุ่งยากเกี่ยวกับเรื่องของ ครอบครัวด้วยครอบครัวเราครอบครัวคนอื่นครอบครัวหมายถึงว่าครอบครัวที่เป็นคู่เป็นคู่ครองกันนะนะ ฝ่ายญาติอะไรพูดง่ายๆ พอมาถึงตรงตำแหน่งเนินอังคารเนี่ย มันก็เกี่ยวกับอารมณ์ที่บอกว่าบางคนดุดันคนดุดันเนี่ย สังเกตไหมคนคนเราเนี่ย คนใกล้ตัวที่สุดนั่นแหละจะถูกดุดันมากที่สุดจะถูกใช้อารมณ์มากที่สุด สังเกตไหมลูกลูกพ่อแม่พ่อแม่ลูกเนี่ย คนที่ใกล้ตัวเราที่สุดอ่ะ จะเป็นคนที่รองรับอารมณ์เราได้มากที่สุด พ่อก็ตีลูก ไม่กับผัวเมียเนี่ยทะเลาะกัน ก็คือถ้าคนเนินดุดันเนินอารมณ์ตรงเนี้ยเนินดุดันตรงเนี้ยไม่ปกติเนี่ย ก็จะมีเหตุของการทะเลาะเบาะแว้งตบตีกัน เพราะอารมณ์ร้อนดุดัน เห็นไหมว่าตรงนี้มีผล มีผล ถ้าสมมุติว่าคนที่มีอย่างที่บอกว่าคนมีเส้นคุ้มครองอยู่ตรงนี้ดีๆเนี่ยชีวิตคู่ก็มักจะดีได้รับการสนับสนุนหรือช่วยเหลือจากคู่ครอง ถ้าเส้นพวกนี้ซ้อนๆก็มักจะมีคู่ซ้อน หรือมีเหตุของการที่แบบ ใช้ชีวิตคู่ไม่ราบรื่นด้วยเหตุปัจจัยพวกนี้แหละเรื่องคู่ซ้อนเรื่องผัวเมียเรื่องมือที่สามอะไรอย่างเงี้ย ถ้าหากว่าตรงตำแหน่งนี้ มีเส้นจาก คำว่าจากก็คืออย่างเงี้ยฉีกฉีกออกเงี้ย ก็มักจะชีวิตคู่ไม่ราบรื่นอีกอย่างเงี้ย พอมาที่ เนินอาทิตย์เป็นยังไง คนที่มีเนินอาทิตย์ไม่ดีเนินอาทิตย์เสียเนินอาทิตย์ยุบก็มักจะชีวิตคู่ไม่ค่อยราบรื่น ในเบื้องต้น มันมาจากไหนจากชื่อเสียงเงินทอง หรือบางทีคนที่มีเส้นชีวิตเอ่อเส้นอาทิตย์อย่างเงี้ยแล้วมีเส้นเส้นตัดอย่างเงี้ย ก็ชีวิตคู่ก็ไม่ราบรื่นถึงถึงขนาดถ้ามีสองเส้นก็อาจจะเลิกลาหย่าร้างเลยก็ได้ จะตัดมาทางนี้ก็ได้นะจะตัดมาจากทางนี้ก็ได้ ก็มักจะมีปัญหา คือไม่สมหวังนะพูดง่าย ทีนี้ก็ค่อยเข้ามาที่ตำแหน่งนี้ ถามว่าตำแหน่งนี้มีอิทธิพลยังไง คือบางคนก็บอกว่า <coughs> ถ้าเส้นอยู่ต่ำๆอย่างนี้คำว่าต่ำก็คือชิดมาทาง ต้นเส้นของเส้นใจ บางคนก็บอกว่าถ้าอยู่ต่ำนี่ก็คือ มีโอกาสแต่งงานอายุน้อย ถ้ามีหลายเส้นก็มีแต่งงานเยอะหลายครั้งมีแฟนหลายคน ก็ก็จะมีจะมีน้ำหนักมีผล